ค่ะ กราบนมัสการพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระทุกรูป กราบเรียนท่านประธาน ในพิธี กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน ที่มาร่วมกัน แสดงความอาลัย แด่คุณพ่อกันโพสี ดิฉัน หมอลำเพชรราพระธาตุขามแก่น เยาวชนดีเด่นแห่งชาติสาขาศิลปะวัฒนธรรมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรมระดับจังหวัด ประธานชมรมหมอลำรุ่นใหม่แห่งประเทศไทย จบชั้น ศึกษาชั้นกลางมัธยมภาคบังคับจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมสาขาศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ชั้นปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีสาขาศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ระดับปริญญาโท จากสาขาวัฒนธรรมศิลปกรรมและการออกแบบ คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นวันนี้ได้รับฉันทานุญาตจากท่านคณะเจ้าภาพได้มาลำล่อง ปงสังขารเพื่อส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อกันโพสีให้ไปสู่สุคติภพภูมิและมาร่วมไว้อาลัยแด่คุณพ่อกันโพสี ขอแสดงความอาลัยค่ะ โอ้ย ละนอ ละนอ เลี้ยวสังขารเอ้ยสังขารคนเฮานี้บ่มีวัน สิยัง อยู่ และคือใบไม้ล้นผู ภาพบ่ลงมาคู่ตัดสั่งไว้ ให้เฮาใด แม่นละหำฮอนแม่เฮาใด แม่นละหำฮอนพึงสั่งวอนเอ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยละน้อง แล้วสังขารคนเท่านี้บ่มีวัน ตั้งเทียงมันเวียนอย่างยังคอยถอยเลื่อยดอกเปลี่ยนผันเกิดแก่เจ็บตายนั่นมันเป็นเรื่องธรรมดาองค์สัมมาตถาคตเทศนาสอนสี่ธรรมพระองค์ของเรานี่เป็นของดี มันเที่ยง บัญญัติเพียงให้หลุดพ้นบ่วนฟื้นละตื่นมา สัตว์อยู่ในโลกลาบ่มีอยู่อมตะ บ่ตายซากตายเร็ว ดังกันหมดเกียงเกิดมาเพียงให้สมชื่นทุกวันคืนเศร้า คำ โอ้โห เกิดมาแค่ใส่กำสาจะทำโลกนี้บ่มีผลดอกวงเวียนเปรียบดังเดียวกับเช่นกวงล้อแห่งวัดตาบ่ว่าโยมนหรือพระผู้มั่งมีเงินล้านต้องพบผ่านหมดเกียงมรณังแตกเสียงแม้นพระท่านผ่านเสียงบ่มีวันวางเวียนไปได้ ดอกสู่คนแสนสิฮักมากล้นก็ต้องจากตายหนีคือนาทีลองไหลเอื้อย ไปนอสายน้ำถึงสิยื้อถึงสิห้ามบ่มียามนอกกาย พาง ถึงสิอยู่นอสิหามบ่มียามนอกไก่พา พวกเป็ดไก่หมูหมาทั้งควายงัวและสางมากระต่ายเกียงแม่นบ่ยังนำลงไปธาตุตั้งดับหมดพุดลงดินกลายเป็นหินกองฟอนไง ธุลียามแรงพวกมดแมงหรือม้วนไม้ตำพงไผ่กระโดดดัง น้อแม่น้อล้วนแต่ไต่บ่ยังปาดพระพี่อยู่ข้างข้างไม่ดอกไหลฟัน อภินาปัจเจเวคานั้นในควรพิจารณา ชลาธัมโมมหิชลังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้จะล่วงพ้นความตาย ชลาธัมโมมหิชลังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ความชรา งหลีกไปบ่มีใด พยาธิธรรมโมไม่พยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้เพราะมีความเจ็บไข้เป็นหวัดอาให้นั่นของคุณ มรณะธรรมโมไม่มรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้แม้นไผไผเด้อกะโห ต้องตายทิ่มดอกบอยัง สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะพัดพากจากของอันเป็นที่รักที่ชอบทั้งหลายต้องพัดพากอีกครั้งตายจากความสมหวัง กัมมัสสะ โยมหิกัมมทายาโท กัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนยังกัมมังปริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลเรามีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เรามีกรรมเป็นที่พึ่งพาอาศัยเราทำกรรมมันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจะได้รับผลกรรมนั่นนั่นกรรมสินำขึ้นสนอง จองตามบ่มีเวรนี่ฮักเป็นความจริงแท้บ่ผันแปรไปเป็นอื่น โอ้โหโอ้ยท่านอยากสุขลาบเลินในถ้ำสร้างแต่สิ่งดีบัดเวลาตายไปนี่บุญสิทรงค่อยหนุนเป็นปัจจัยเป็นทุน ยังเงินจริงแท้บุญบ่เหลืองบุญบ่แหล่บ่เขียวดำคำจอง บุญคือความผุดพอง